สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ FC ค่ะ วันนี้คมพันธุ์จะแกงฟักทองใส่ไก่ค่ะนี่ค่ะฟักทองใหญ่เบ้อเลยค่ะนี่ค่ะฟักทองน้องเตือนใจ นี่ค่ะใหญ่มากเลยค่ะ เรามาทำแกงฟักทองใส่ไก่กันนะคะ FC ค่ะ มาดูค่ะ FC ค่ะ วันนี้คมพันธุ์จะแกงฟักทองค่ะ แกงฟักทองใส่ไก่ค่ะ ตำพริกกระเทียมข่าตะไคร้ก่อนค่ะ ฟักทองต้มใส่หม้อไว้แล้วค่ะ โขลกพริกกระเทียมข่าตะไคร้ค่ะ ฟักทองลูกใหญ่มากเลยค่ะขุมพันธุ์แกงครึ่งลูก แกงครึ่งลูกได้เต็มหม้อเลยค่ะ พอแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พริกกระเทียมข่าตะไคร้ FC ค่ะดูค่ะ คุมพันจะคั่วไก่ก่อนนะคะ คั่วไก่ก่อนจะได้ไม่เหม็นคาว ส่วนฟักทองก็ ต้มไว้อยู่ค่ะนี่ค่ะ พริกกระเทียมข่าตะไคร้ คั่วหอมๆแล้วค่อยใส่ลงในหม้อแกงค่ะ จะได้อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ คั่วหอมๆเลยค่ะ นำไก่ใส่ลงไปค่ะ ปึ๊บใส่ไก่ลงไปค่ะ ใส่ไก่ลงไปคั่วนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไก่ลงไปคั่ว ไก่วันนี้ก็1 กิโลค่ะ FC ค่ะ ไก่1 กิโลกรัมนี่ค่ะ ใส่ไก่ลงไปคั่วเลยค่ะ ปึ๊บ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะคั่วไก่ค่ะ คั่วไก่ให้สุกก่อน แล้วเราค่อยไปใส่ในหม้อแกงนะคะจะได้ไม่เหม็นคาวไม่คาว นี่ค่ะ คั่วหอมๆ ไฟร้อนๆเลยค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำล้างครกค่ะเสียดายค่ะ หอมๆด้วยค่ะพี่น้อง คุณพันจะแกงฟักทองนะคะแต่ว่าคั่วไก่ใส่ก่อน ให้อร่อยอร่อยค่ะนี่ค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเลยค่ะ1 2ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยค่ะ แกงหม้อใหญ่นะคะ ใส่ แกงหม้อใหญ่เราจะใส่เกลือไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ชูรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะใส่ไปเลยค่ะ คั่วค่ะคั่ว แต่ปวดแก๊สหมดค่ะ นี่ค่ะเราก็จะมา ผัด ใส่อีกกระทะหนึ่ง จะได้ไม่เหม็นคาวค่ะ สุกแล้วค่ะ FC ค่ะสุก 90% เดี๋ยวเราจะใส่หม้อแกงนะคะ นี่ค่ะ FC ค่ะ เราก็เทใส่หม้อแกงฟักทองเราเลยค่ะนี่ เทใส่เลยค่ะ จะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ นี่ค่ะ แกงฟักทองหม้อใหญ่เลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะใส่ไก่ โอ้โห เดี๋ยวรอให้ หม้อเดือด ฟักทองสุกก็ทานได้ค่ะ นี่ค่ะโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะทีนี้ค่ะ รอให้หม้อเดือดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะแกงฟักทองคมพันธุ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะอร่อยอร่อยค่ะแกงฟักทองใส่ไก่ค่ะมากินด้วยกันนะคะ FC ค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะ FC ค่ะสวัสดีค่ะ